ได้สูตรงามใช่ไหมเนี่ยแม่
บ่แม่น
โอ้ยล่มซะ
มีนี่ลงเลี้ยว
ยูทูบค่ะ เดี๋ยวกะลง เพลงแม่
เอาเดี๋ยว
ปาด
เอาเมียอยู่พุ่นเจ
นี่เด้อเจ้าภาพ
มันจะได้มาข้างเข้าปริญญาเรียบร้อยแล้ว
ครับสักลาย
สักลาย
เป็นสัก
ไปหยัง
จับกับผู้ใดก็จับ
โอ้ยบ่
จับไปก็ได้ไหมจับไปจับกับพี่หนิงหน่อย กันไปเบิดโลด
ให้จับอยู่ติ
ท้องหลายกันเลย
แม่นบ่ เกรงใจเจ้าบ่าวอะ เกรงใจเจ้าบ่าว
เอาผู้ใดสิเว้าหยังก็เว้าเด้อ
เอาไหนตัวแก้ว ดีใจไหมคะ ดีใจค่ะ เจ้าบ่าวทำอะไรบ้างลูก ให้เจ้าบ่าวพูดว่า อ้าวไหนมาบอกพูดสิรักพี่จอมบ้างครอบครัวนะคะเป็นลูกนะคะเป็นหลาน
เจ้าสาว ไม่มาก็จะกลับนครพนม
เอาเจ้าสาวเอาคุณตาสุนทรจูงเจ้าสาวมาสิคะคุณตา หลานสาวเจ้าเอาคุณยายจีนไปจูงเจ้าสาวมาพ่อเจ้าสาวด้วยไปจูงลูกสาวเจ้ามาพี่ไอ เอาเจ้านั่นแหละนี่พิธีสำคัญเลยนะคะยายอ้อยอยู่ไหน ยายอ้อยมา แม่ มาพี่อ้อยมาอันนี้พี่สาวดิฉันเอง ไป นะคะมาต้อนรับนะคะหลานลูกหลานจะได้อบอุ่นนะคะว่าเขามีความสำคัญนะคะ น้องจอม พูดแล้วใช่ไหมลูกจับไปนะคะถ่ายรูปเอาใช่โย ใช่โย ใช่โย ญาติพี่น้องนะคะขอบคุณมากนะคะเรียนเชิญด้านในเลยนะคะญาติผู้ใหญ่ส่วนญาติญาตินะคะที่มาร่วมงานเรียนเชิญโต๊ะจีนได้เลยค่ะแล้ว พิธีสำคัญมากนะคะก็คือพิธี มั่นแล้วก็พิธี บายสีสู่ขวัญหลานนะคะเรียนเชิญญาติผู้ใหญ่ทั้งหมดเลยนะคะข้างใน คุณพ่อคุณแม่นะคะทั้งหมดเลยป้าเดือนทั้งหมดเลยค่ะค่ะ คุณยายไปนั่งทางโน้นค่ะคุณตาหวินนะคะคุณตามาจากกรุงเทพเลยนะคะเป็นพี่